สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาแนะนำอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Wireless Repeater หรือตัวขยายสัญญาณ WiFi นั่นเอง มีประโยชน์ยังไงหรือครับ มีประโยชน์ตรงที่เวลาสัญญาณ WiFi ของเราที่อยู่ห่างจากเราเตอร์ ปล่อยสัญญาณหลัก เวลาเราไปอยู่ไกลๆนะครับ สัญญาณจะหาย แต่หากเรามีเจ้าตัวนี้แล้วปัญหาทุกอย่างจะหมดไป เรามาดูวิธีการตั้งค่ากันครับ แกะกล่องออกมาก็จะเจออะแดปเตอร์นะครับสีขาวมาพร้อมคู่มือที่ติดตั้งเป็นภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนครับ หากเราไม่เข้าใจเราสามารถเปิด YouTube แล้วก็ไปค้นคำว่าวิธีติดตั้งตัวขยายสัญญาณ WiFi มันก็จะขึ้นมาให้เราไปกดชม แล้วก็มีวิธีการติดตั้งที่ง่ายขึ้นครับ ขั้นตอนแรกเรานำอุปกรณ์มาเสียบปลั๊กไฟเพื่อเช็คว่าไฟเข้าหรือว่าสัญญาณขึ้นหรือเปล่าครับ เห็นไหมครับว่าจะมีไฟสีเขียวขึ้นอยู่ สอง จุด จากนั้นเปิดโทรศัพท์แล้วก็ค้นหาสัญญาณ WiFi จะพบว่ามีสัญญาณ WiFi ที่มีชื่อว่า Repeater เก้าแปด บี เอ เราก็ทำการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราครับ แล้วระบบก็จะนำพาเราสู่หน้านี้นะครับ เราก็กดคำว่าเชื่อมต่อเสมอครับ ก็จะมาปรากฏเครือข่ายหลักของเรา จากนั้นให้เราจิ้มที่ Rittikai Home สองจุดสี่ จี ครับ แล้วเราก็จะมาเจอหน้านี้ และใช้คำสั่งเป็นภาษาอังกฤษครับ กดไปเลย จะมาขึ้นที่หน้า Repeater Mode Setting เราก็กดที่บรรทัดแรกแล้วก็กด Next เลยครับ ทีนี้ก็จะปรากฏเครือข่ายหลักของเรา ผมก็กดไปที่ Rittikai Home สองจุดสี่ ครับ ขั้นตอนนี้ระบบก็จะให้เราตั้งค่ารหัสผ่านครับ ตั้งไปเลยครับ จากนั้นกดคำว่า next ครับ ถ้าเราตั้งค่าถูกต้องแล้ว ก็จะมีสัญลักษณ์ถูกต้องในกรอบสีน้ำเงินครับ เห็นไหมครับว่า ตอนนี้เราตั้งค่าทุกอย่างถูกต้อง เราก็กดคำว่า finish ครับ แล้วชื่อสัญญาณตัวใหม่ก็จะปรากฏขึ้น ก็คือเป็น Copy ของ Rittikai Home สองจุดสี่ จี แต่จะมี อี เอ็กซ์ ที อยู่ท้ายครับ อันนี้คือสัญญาณใหม่ เรามาลองเชื่อมต่อดูครับ แต่เราก็ต้องใส่รหัสผ่านที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านี้ครับ เมื่อใส่รหัสผ่านแล้วกดเชื่อมต่อครับ เห็นไหมครับว่าเราสามารถเชื่อมต่อเครือข่ายที่ Copy มาจากเครือข่ายหลักได้แล้วครับ เดี๋ยวเราไปทดสอบสัญญาณในห้องที่ผมบอกว่าที่ผ่านมาไม่มีสัญญาณนั่นก็คือห้องครัวนั่นเองครับ ไปกันเลยครับ มาถึงห้องครัวแล้วก็ใช้อะแดปเตอร์ที่เรา ตั้งค่าเมื่อสักครู่ครับ มาเสียบตรงปลั๊กเลยครับ ทุกคนสังเกตตัวสัญญาณ WiFi ที่ผมวงกลมไว้ด้านบนนะครับ จะมีแค่ขีดเดียวนะครับ แต่ตอนนี้พอเราเชื่อมต่อสัญญาณที่เราตั้งค่ามาใหม่ โดยใช้อุปกรณ์ขยายสัญญาณ WiFi เห็นไหมครับว่า ตอนนี้สัญญาณ WiFi จากที่มีอยู่ขีดเดียว ตอนนี้ขึ้นมาเต็ม เรามาทดสอบความแรงของอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เราดึงจากสัญญาณหลักมา เห็นไหมครับว่า ความเสถียรและความแรงและเร็วของอินเทอร์เน็ตของเราก็ดีมากเลยครับ เราสามารถเชื่อมต่อได้กับหลายอุปกรณ์ ตอนนี้ผมนำแท็บเล็ตนะครับ เพื่อที่จะมาเชื่อมต่อ แล้วก็ไว้เปิดดูหนังฟังเพลงที่ห้องครัวนะครับ การเชื่อมต่อก็คือเราก็เลือกเครือข่ายที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ แล้วก็ใส่รหัสเข้าไป ก็จะเชื่อมต่อและสามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้อย่างราบรื่นครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับสำหรับการเชื่อมต่ออุปกรณ์ขยายสัญญาณ WiFi ครับในบริเวณบ้านของเรา หากเพื่อนๆที่ซื้ออุปกรณ์ตัวนี้มา แล้วติดตั้งติดขัดตรงไหน สามารถเขียนถามใต้คอมเมนต์ได้ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับ สวัสดีครับ